คำเตือน วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้อาจจะมีภาพหรือเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมาะสม เช่น การดื่มของมึนเมา อย่าเลียนแบบ มันเปลือง
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะ ไปทิ้งช่วงน้ำแดงแรกนะครับ เพราะว่าเริ่มจะหมดแล้ว ตอนนี้ปลาขึ้นเหนือไปอยู่ตามสิงห์บุรีอ่างทองหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองขึ้นไปเก็บแต้มกันที่ แพบางไทรดูนะครับ ว่ายังมีไหมนะครับ เราเจอแต่เยอะแต่ยังไม่เจอใหญ่ๆแบบ จะเกิน5 โลไปเนี่ยถือว่าใหญ่นะครับ เจอเกินแล้ว แต่ว่ามัน ยังไม่ใช่ไซส์10ไซส์20นะ ยังไม่เจอเลยปีนี้นะครับ ตามหากันนะครับ ดูว่าจะเจอหรือไม่ เดี๋ยวติดตามชมครับ วันนี้ลุยกันที่อยุธยา ล่าไอ้ยักษ์แห่งบางไทร ตามชมครับ สู้สู้ Angler ลุย
เสียงคลื่นซัดชายฝั่งสายลมพัดเย็น คันเบ็ดพร้อมแล้วใจเราเบิกบานไปกันเลยเพื่อนๆสู่ริมฝั่งน้ำตกปลาให้ทั่วใจ สายลมพัดเย็น อากาศสดใส
มาถึงหมายแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตเราลงเหยื่อกันนะ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้มีทั้ง เหยื่อกุ้งนะครับ นี่ครับ แล้วก็สวาย เดี๋ยวมาลองดูกัน
เป็นฝั่งน้ำใสใจเราเบิกบานพร้อมกันแล้วหรือยังเพื่อนๆออกไปตกปลาให้ทั่วหัวใจ
ใส่เหยื่อก่อน
พวกเราคือนักตกปลา We are angler ใจรักในธรรมชาติสายน้ำและปลาพร้อมใจกันออกไปตกปลาทุกวัน ความสุขนี้มีแค่เรา พระอาทิตย์อัสดงท้องฟ้าสีทองเราเก็บคันเบ็ดกลับบ้านด้วยรอยยิ้มกว้างได้ปลาตัวใหญ่มาทำกับข้าวคืนนั้นฝันดีไม่มีอะไรเทียบพวกเราคือนักตกปลา We are angler ใจรักในธรรมชาติสายน้ำและปลาพร้อมใจกันออกไปตกปลาทุกวัน
น้ำไม่แดงนะนี่ แต่ปลาไม้วะ
ความสุขนี้มี
ตีปลาม้าสักคัน มาลองตี ใกล้ๆศาลานี่มั้ง
กลางน้ำเหรอ
กลางน้ำปลาม้านะ วัดสังราที่มันกินบ่อยๆก็ตีกลางน้ำเนี่ย ตั้งแต่ตกมามีวัดสังราจะกินดีสุดอะปลาม้า วันละ2 ตัว 3 ตัว วังมันเลย
ได้หมากลับบ้านสักโล2 โลใช่ไหม
อ๋อ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะทำได้หรือไม่นะฮะกับการมาตกปลาที่ แพป้าเหม็ดบางไทรนะครับผม
เบ็ดขาดไปไหนวะเนี่ย
โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวมาลุ้นกัน
อะไรปลาเรามันกินเบ็ดขาดเลยวะ
เอ็นมันเล็กด้วยอ่ะ นี่นะครับลายเดิมเรา มาลายคู่นะคนนี้ ชูรัก เดี๋ยวก็รู้ ท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมตี เป็นปลาม้าไว้คันหนึ่งนะครับแล้วก็ที่เหลือเป็นสวาย2 คัน เผื่อได้กระพง เจ้าพระยา รู้เรื่อง รอกันต่อไป มีน้ำมาตกนะ สวายล้วนๆหลังจากคลิปออกไป เดี๋ยวก็รู้ว่าจะมีตัวกันไหม โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะเจอตัวไหม ปลาเม็ดบางไทร ลาม้างัดสวาย ใช่
ม้าน้อยเหรอ
ไม่รู้
เหลือนี่มันเคลื่อน
มา
ใส่หรือเปล่า
ไม่ใช่ ปลาดึงเมื่อกี้เนี่ยดึงกุ้ง อ๋อไม่ใช่อ่ะไอ้นี่ไม่น่าถึงอ่ะปลาดึง
เงียบไปแล้ว
หลุดไปแล้วมั้งกุ้งอ่ะ
หรือกำลังตอดอยู่
น่าจะหลุดไปแล้วมั้งไม่รู้อ่ะดึงเมื่อกี้ดึงแรงอยู่
ไหนยังอยู่เลยโอ้ดูดิ โอ้ให้กัดไว้เฮ้ย กัดเนี่ยดูดิ
เออเห็นไหมดึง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 อยู่เมื่อกี้เนี่ย
มันกัด ปลาอะไรวะ
ไม่รู้
อาจจะตัวเล็กกัดตายเลย
ถึงบอก
นั่นไง เออสัตว์ตกเนี่ยล้อตะหลิงนี่เหรอวะ
ก็ผมบอกว่ามันเลาะตะลิ่งพี่บอกว่าม้าอยู่กลางน้ำ
เอาไว้ตกกุ้งเหรอไหม
โอ้ย
โอ้ยต้มยำพรุ่งนี้เช้าตลาดแต่เช้าแล้วซื้อเครื่อง ไม่ได้กินนานแล้วหากินยากเลยตลาดก็ไม่ค่อยมีด้วยโอ้โห พูดแล้วไม่ทันขาดคำเลย
ใจเย็นๆม้า ตีเข้าข้างตีเข้าข้าง
ปล่อยเลย น่าจะโดนกัดอีกแล้วเรียบร้อยเหมือนเดิม ฝนตกมาพอดีเลย
เฮ้ยคันสวายน่าลุ้นนะเนี่ย
มันจิ๊กจิ๊กหลายรอบแล้ว
กลัวจะเป็นปลาเล็กเนี่ยผมก็ตึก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 อยู่
อ่ะขึ้นเลย น่าจะโดนกัดแล้วแหละคิดว่า กุ้งน่าจะตายแล้ว เห็นไหมลุ้นเอา โอ้โหนี่ไงกัดหัวนี่ไง
กัดแม่งไม่เหลือเลย
กัดหัว
กัดขาดไปเลยเมื่อกี้
ขาดเลย นะเอาใช้เบ็ดสองตัวโดนแล้วเนี่ย โอ้ยกัดหัว
บอกให้มันอยู่กับเสาเห็นไหม
มันอยู่ตามนี้เว้ยเฮ้ยเลาะ
บอกแล้วพี่อะบอกผมไปอยู่กลางน้ำอะไรวะผมก็ว่าตกตามเสานะ
โอ้สังลานตีไปกลางน้ำโอ้ย นี่โดนกัดละ
กัดไปละ ตัวที่สองอ่ะเดี๋ยวลุ้นวันนี้ต้องได้มาสักตัวหนึ่ง
ตอนนี้ตัวนึงวะ ต้มยำใส่เห็ดฟางหน่อย <laughs> ตัวเล็ก กุ้งจะตายหมดเลย เดี๋ยว
นี่นะครับ
มาหมดเอาเลยไหมเอาละเอาไหม เอาปะ ไม่เป็นลิงออกกันเหรอ เอาละอยู่แล้วล่ะแต่จะเป็นปลาอะไรรู้เอาไปครับ เดี๋ยวอยู่อย่าไปตะบัดแรงอย่าปากฉีก
อยู่ไหม
อยู่ไหม เปิดกล้องยัง
อยู่สิครับ
มีใจไหมผมว่า
โอ้ยอยู่อ่ะ
มาไหม
โอ้ยมาเลยครับ
มาไหมโอ้ยช้อนช้อนช้อนก่อนช้อนไหม
มาครับผม <laughs> โอ้ย
โอ้โห ตัวนี้ไม่เอาใช่ไหม
เอาสิครับโอ้โหตัวครึ่งโลเลย เย็นแค่มาเลยคุณผู้ชม มาครับผมที่รอคอยเอาหยิบกล้องมาหน่อยดิ
มาเอาจนได้
โอ้โหเอาจนได้ นี่ไงมา
โอ้โห มาจริงๆมันกินเลาะจริงว่ะพี่
กินล้อบอกแล้ว เนี่ยโคตรของดีเลย
ไว้ไซส์สวยด้วย
ทำได้แล้ว โอเคท่านผู้ชมสุดยอดอ่ะมา
เปลี่ยนกุ้งผมใหญ่ไปไว้ไม่กินวะ อย่างนี้กินเลย
นี่ครับ ปลาม้าบางไทรครับ ไซส์นี้
อุ้ยครึ่งโล
ครึ่งโลได้เลยอ่ะเดี๋ยวมาชั่งกัน
โอ้
งามงามงดงด
จริงๆเลาะเสาจริงๆ
เลาะสาวบอกแล้วม้ากินเลาะสาว หาม้าหาม้า
โอ้ กุ้งผมแม่งใหญ่ ผมประเมินแล้วมึงงับไม่เข้าแน่ เปลี่ยนกุ้งดีกว่า โอ้โหไซส์สวยนะทำเล่นไปนะ
ใช่ทำเล่นครับ
ไอ้ทั้งสองตัวคุ้มเลยอ่ะ
4.6
โอ้โห
5 ขีดครึ่งโลพอดีเลย
นี่
สุดยอดท่านผู้ชม ทำได้แล้ว มาบางไทร นี่เชื่อผมไม่ตีหน้าเสาเห็นไหมกินอยู่ตรงนี้
อยู่หน้าเสาไหมส่วนกุ้งมันเล็กๆลงหน่อยไหมกุ้งมันใหญ่ โอ้ยตัวนี้ได้ถ้วยไงเนี่ย
เว้ยนึงเลย
โอ้จนได้ มันจึ๊ก
แต่มันเป็นรางอยู่นะ ปกติมาตกสวายได้สวายจะไม่มีตะโกกกินวันนี้พี่ได้ตะโกกก่อนนี่โอ้โหไม่มีสวายเนี่ย
ปกติตะกูไม่เคยได้นะ
<laughs> ปกติมันก็ไม่เคยนำก่อนไง โอเคท่านผู้ชม ยังเงียบๆเมื่อกี้มีดึงดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งอ่ะมา เงียบอยู่นะครับเงียบอยู่มีนานามากันนะฮะนี่ฮะนา FC มาตกกัน รอดู เข้าก็เข้าอ่ะไม่เข้าก็คือไม่เข้าแค่นั้นแหละหมายธรรมชาตินะจะคิดอะไรเยอะแยะ รอดูกัน โอเคท่านผู้ชม โอเคก็วันนี้นะครับ เงียบสวายเริ่มหายนะ ก็เมื่อกี้ได้ปลาม้ามาตัวหนึ่งเกี่ยวกุ้งไว้นะครับก็ได้ปลาม้าไปครึ่งโล ก็ ผมว่านี่แหละครับหมายธรรมชาติเนาะมันจะบอกว่ามันจะกินทุกครั้งกินทุกรอบที่มามันก็ไม่ใช่เหตุ เราก็บอกความจริงนะฮะมันเข้าก็เข้าช่วงนี้มันไม่เข้ามันคือไม่เข้าเลยนะมันก็เงียบไปเลย น่าจะฝูงหาย เดี๋ยวรอดูอะไรก็เป็นไม่ได้ครับหมายธรรมชาตินะฮะมันคาดการณ์ไม่ได้หรอกเราไม่รู้หรอกว่าวันนี้จะกินพรุ่งนี้กินมะรืนกิน ขอให้ได้มาได้ลุ้นกับมันเพราะว่าเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะฝั่งตรงข้ามนะครับล่อไป20 กว่าโล สุดยอดจริงๆ อิจฉาเลย <laughs> เรายังไม่เจอเลยยังไม่เจอ ไม่เป็นไรน้ำแดงอยู่อะไรก็เป็นไปได้นี่แหละครับการตกปลาหมายธรรมชาติครับ มันบอกไม่ถูกหรอกว่าจะเจอปลาใหญ่ปลาเล็กแต่ได้แล้วก็ถือว่าคุ้มค่ากับการที่ได้มา การได้มาเสพธรรมชาติมันคือการวัดดวง ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวติดตามชมครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป นะครับ ลุ้นไปด้วยกัน หมายธรรมชาติ ที่การตกปลาของ We are Angler สุดยอดละ ธรรมชาติสวยๆแบบนี้หาได้ที่ไหน ไม่ออกมาหาจะเจอไหม ดูครับ โคตรสวย
รอก่อน เอา โกกรอก่อนรอก่อนให้ผมโกกก่อน นานๆจะกินอย่าเพิ่งรีบตัก แต่ให้ผมได้นะไม่ใช่
ตะโกกแน่เลย
ผมว่าตะโกกอะมาให้ผมกดผมว่าอยู่แล้วว่าตะโกกอะ ผมว่าถ้าสวายกดเนาะ เอาละ ตะโกกใช่ไหม
สวายมั้ง
ไหวน้อยเหรอ ไหวน้อยเหรอ
โอ้โห
อะไร
เหมือนตะโกกเหมือนตะโกกตัวอะไรวะเบาเลยตรงนี้ ไม่ตะโกกก็สวายแล้วพี่
โอ้ยสวายมันจะเป็นขนาดนี้สวายเล็กเหรอ
โกบจริงด้วยโอ้โหตัว โกบใหญ่ว่ะ
ไหนดูดิ ตะโกกตะโกกใหญ่โอ้โห
โกบแม่งกินอย่างนี้
ลง
ใสเป็นโลเลย ตัวนี้มี7 ขีดครับ
ตัวนี้
เอาพี่ ตะโกกเอา โอเคเดี๋ยวให้น้ำเข้าไปเราไม่เอา โอ้โหดึงรู้เลยอ่ะดึงทรงเนี้ย น้องเป็น FC นะขาย FC เขาหน่อย โอ้ยตัวนี้มีเกือบโล
ดู
นี่ครับ
ตัวนี้ใหญ่อยู่อ่ะ
โอ้ยตัวนี้ใหญ่เลยแหละ
ยังครับยังไม่ยัง ดูแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้
แฟนคลับถ่ายแฟนคลับหน่อยเอา
นี่ครับ
ครับ
FC พันแท้เลยเอาจับดีๆนะไฟนะหล่นนะ
ครับ
โอเค นี่ตามคลิปมา
ใช่ครับตามคลิปมาครับ
เงียบกริบเลย ยังใช่ไหม
อ่ะ
โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวรอดูโอเคครับ
ครับ อะไรนะ
ไซส์
นี่บันทึกผม
นี่ปกติน้ำแดงนี่ยังเล็กไงบางครั้งยีน้ำแดงแต่ก่อนมันใหญ่นะไม่รู้มันก็หายไปไหนหมดวะ แต่โกก ถ้าแยกๆอย่างเงี้ย
ตัวถ้าเกิดซ้ำรอบสองแล้วไม่โค้งนะตะโกกแน่นอน
ก็สบายโค้งอะเนาะ
ใช่สวายไปแล้ว โอเคท่านผู้ชม
ลองดู2 ชั่วโมงสุดท้ายบางทีก็เปลี่ยนกันไปครับทำไมกลับบ้านนอน
ลองดู
เปลี่ยนลายดู
ลายไกลขึ้นมาอีกหน่อย
นี่ใจเหลือเกิน ที่ฉัน ใจ ไม่อยู่แล้วตีไปเลย นู่น ทะลุเป้า
รอ10 โล
มาเหมือเงียบเลย
ท่านผู้ชม อ่ะตอนนี้ขยับมาด้านนี้นะครับ ดูนะครับ อีกแพหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง มันเงียบ โอเค
น้ำแห้ง เดี๋ยวเอาทิ้งทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้เปิดกล้องให้นะ อย่าบอกให้เมายังงง
ปลาม้าดึงปลาม้าดึง
ว่า
เอาดึงเงียบไปเลย กบกุ้งไปแล้วมั้งเนี่ย เมื่อกี้ดึงกระดิ่งลั่นเลยนะท่านผู้ชมนะ
ที่ใหม่เลยกุ้งผมว่าเอากุ้งมาแล้วโฉบไปแล้วนะไม่โฉบก็กัดตายอ่ะ
ไม่น่าเหลือ
ฮะตีใหม่กุ้งเลยเยอะ
เบาเลย
เอาไปแล้วมั้ง
แล้ว
ได้โฉบกินเนี่ยเฮ้ยหมานี่เด็ด เอาไปกินแล้ว
กุ้งครับกินกุ้ง
เออมันอยู่ตรงนี้จริงๆเสาไว้ โฉบไปกินเฉยเลย
ไม่กินเบ็ด นี่ท่านผู้ชม ม้าบางไทร ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆนี่นะครับ ม้าบางไทร
อยู่ตรงเสานี่แหละ โอ้โหเอาแบบนี้เหรอ
ได้
ชายฝั่งเลยเหรอประมงชายฝั่งเลยเหรอ
เฮ้ยคันหลังดึง ดึงไปเลยเมื่อกี้
นี่ร้อยมาลัยใช่ไหม
ลอยมาไหล
ว่าจะเป็นตะโกกเหมือนเดิมเลย
ไม่รู้
ขึ้นถึงเห็นเลย
โอเค
วิ่งมาได้หน่อย
ท่านผู้ชมก็ตอนนี้
อ่ะ
ใกล้ถึงเวลาละ
ปลาเรนจี
ใกล้ถึงเวลาละรอดูอีกชุดนี้นะครับ ดูว่าจะเป็นยังไง เพิ่งตีเหยื่อไปชุดนี้แล้วก็ ได้เวลาจะ พักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วท่านผู้ชม ที่นี่แพบ้านป้าเม็ดเป็นไงพี่เกียรติ
ครับผม
<laughs> เป็นไง
ก็
ป้าเม็ดบางไทร
มาเป็นบางไทร
<laughs> ก็มีปลา มีตะโกก มีปลาม้ามีอยู่แต่ว่าสวายไม่มีเลย
แต่ว่ามี สวายไม่มีครับหน้า
ไม่ม
ต้องรออีกน้ำแดงอีกรอบหนึ่งครับ
ี ต้องรอ อ่ะเดี๋ยวรอดู ถ้าเกิดใครจะมาก็มาลองดู แต่ยังไม่ได้ปิดคลิป เดี๋ยวรอดูอีกชุดสุดท้าย เดี๋ยวปิดคลิปกัน เดี๋ยวติดตามชมนะผู้ชม ดูว่าจะมีตัวไหมติดตามชม มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น กองแกงกองแกงอะไรเสียงอ่ะ
ไปขอเซนเตอร์ไอ้ซอสได้ไหมปิติได้ไหมเนี่ยเรียวสิง
โอเคท่านผู้ชมอ่ะติดตามดู
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่ต้องช้อนไหมใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นช้อนเดี๋ยวช้อนนะเดี๋ยวผมช้อน ผมเปิดกล้องให้นะ
มาแล้วนี่โอ้โห
อ้าว อุ้ย
ไอ้กดวะ
ไอ้กด
โอ้ย
โอ้
โอ้ย ตัวเป็นโลเลยอ่ะสุดยอด
กว่า มีกุ้งด้วยตรงนั้นตรงนี้ทำเลทองเลยเนี่ยสรุปแล้ว
กินกุ้ง โอ้เปิดเมื่อกี้เปิดกล้องไม่ทันโลกกัน
เปิดแล้ว
ดูตัว
คุ้มแล้ววันนี้
คุ้มเลย โอ้โห
โอ้โหสบายเลย
ไม่ได้เปิดเลยเมื่อกี้วิ่งเลย
ใครก็ตกน้ำ อุ้ยหมายตรงนี้น้อง น้องอยู่ตรงนี้นะ
เออ
โอ้โลกว่าแล้วโลเลย
โอ้เป็นโลยังไงก็โล
อ่ะ ลองดูนี่
เดี๋ยวยังไม่ได้ปิดกล้องเดี๋ยว นี่ครับเมื่อกี้กินคันพุ่งเลยนะแต่ว่าแบบ
โอ้โหคันพุ่งเลย
มันไอ้กด สุดยอด
โอ้ย
โอ้
หายไปแล้วโอ้ โลกว่าเนี่ยต้มยำ
ไอ้กดหางเป็นโลตัวเป็นโลเลยตัวนี้
โอ้โหตรงนี้หมายหย่อนนี้เลย หมายเด็ดเลยเนี่ยหมาก็กิน ตกใจหมดเลยแม่งละ
หย่อนไปเมื่อกี้
ยังไม่ได้ปิดกล้องนะ ตกใจหมดเลยเยอะมาก โอ้โห โอ้โหตรงนี้ช่วยยังไงเนี่ย สบายแล้ว โลเลย
โลได้โลแน่ละ คุณชมดู ไอ้ม้าตัวนี้ครึ่งโลเอาเทียบกัน ดูครับ
โอ้โห
โอ้โห
ใกล้ๆตรงนี้แหละที่หย่อน โอ้โหเข้ามาเป็นเสาดูแล้ว
หย่อนเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ
นี่เอาเข้าตรงนี้อ่ะ
เมื่อกี้ลกไปหน่อยนะผู้ชม
โอ้ อะไรวะ
โอ้โหไอ้กดแม่งไม่ได้นานละ1 โล 1ครับก็ถ้ากับหัก gripper 1 ขีดก็ได้โลพอดีเลย โอ้ตัวนี้ไซส์โลจริงๆ ไอ้กด ที่รอ เราเจอจนได้เฉยเลยว่ะ
มากินบางทีตรงนี้มากินกุ้งกินกุ้ง
กินอะไรกินกุ้งหย่อน
ทีนึงรีบทำ โอ้โห
ปลาเงินเต็มแขนเป็นปลาล่าเนื้อเดี๋ยว
โอ้โห
<laughs> ผมดูเลย
ไอ้กด ไอ้ม้าสองตัวนี้ก็โคตรคุ้มแล้ว
สบายคุ้มแล้ว สองตัวนี้ก่อนไม่ไงเรื่อง
ท่านผู้ชม นี่นะครับ ไอ้กด แล้วก็ปลาม้า
วันนี้ได้แค่นี้แหละ
ได้แค่นี้นะวันนี้อัน
แต่ก็ยังไม่แน่กี่โมงเลย
นี้ผมผูกไว้นะเดี๋ยวอันนี้ปลาม้าแบ่งกันคนละตัวให้พี่เกียรติไปตัวหนึ่งแล้วผมเอาตัวนี้ไป
มาผมก็ไปทอด
ใช่ปลาม้านี่อร่อยเนาะโคตรอร่อยเลยโอ้โห
อร่อยอร่อยครับผม ครับ
วันนี้เล่นปลาของแพงเราไม่เล่นโล25
โอ้ย
บาทแล้วเราเล่นโลเป็นร้อย
สบายแล้วสบายแล้ว แพง สองตัวนี้ร้านอาหารนี่หลายตังค์
เนี่ยเราเล่นของแพงกันเลยครับโอ้โหโคตรคุ้มแล้ววันนี้
น่าจะมี
เฮ้ยโหดึงคันแทบตกน้ำ
ร้านอาหารนี่น่าจะมี600 700เอามา ใส่สองอย่างเนี่ยนะ
โอ้ไซส์สวยเลยอ่ะโอ้มันตึ๊บเลย
600-700 คุ้ม
เป่งเลยอะท้องอะไข่พวกไม่รู้เนี่ย
ผมถือไข่ได้นี่เอา
โอเค โอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เดินพี่เกียรติมาเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของวันแล้วฮะวันนี้ โอ้หาสวายไม่เจอ
ไม่เจอเลย
แต่เจอปลา <laughs> วันนี้เจอปลาแพงเจอปลาแพง
ปลาแพง
ได้ตะโกกมั่งอะไรมั่ง
เออตะโกก
ก็ถ้าเกิดน้องๆมานะฮะนาๆที่ตามเข้ามาก็มาลองดูแล้วกันเนาะ
ครับ
ก็แนะนำนะถ้าเกิดบอกว่าอยากได้ปลาหลากหลายก็เอาเหยื่อมาหลากหลายหน่อยแล้วกัน กุ้งสด ไอ้อะไรกุ้งเป็น
กุ้งเป็น
กุ้งเป็นก็จะได้พวก
แต่ส่วนมากกลางคืนเขาตกกุ้งกัน
ใช่ตกกุ้งจะได้อะไรนะอะไรที่พี่เอามาตกกุ้งอะ อะไรวะ
ซินจีโบโลน่า
โบลูน่าอะไรพวกนี้ครับ
ส่วนมากเขาตก
ที่นี่มีปลาหลากหลายท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าเยอะมากเราไม่ใช่แค่มีแค่สวาย
หลาย
นะครับมันก็ยังมีปลาหลากหลายให้ได้เห็นนะครับก็นอกจากสวายมันหายไปเลยวันนี้ไม่กินเลยนะ
หายเลยไม่กิน
ไม่กินก็ยังได้พวกตะโกกปลาม้าปลากดนะครับก็เป็นอะไรที่แบบถือว่ามีความหลากหลายจริง นี่แพป้าเหม็ดบางไทรนะครับค่าเข้า100 บาทใครอยากมาตกมาได้เลยครับ100 บาทลงกี่คันก็ได้ก็แบ่งๆกันไปเมื่อกี้ก็อย่างที่ FC มาผมก็แบ่งๆที่ไป ก็หลบมาตกฝั่งนี้ให้นะฮะก็ถือว่าสนุกนะก็ถือว่ายังได้กิน นะครับเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ได้พามาตกปลาหมายธรรมชาตินะครับเดี๋ยว EP หน้าดูว่าจะพาไปที่ไหนกันต่อว่าจะไปล่ากระพงเพราะน้ำมันสวย
สายลมพัดเย็น
เดี๋ยวตามได้ใหม่ใน EP หน้านะฮะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆน้าๆทุกท่านนะฮะที่คอยกดติดตามคอยกด subscribe
อากาศสดใส ริมฝั่งน้ำใส ใจเราเบิกบานพร้อมกันเราเรียก
เจอได้ใหม่ EP หน้าดูว่าไปที่ไหนครับวันนี้สวัสดีครับพอแล้วเย้
เพื่อน ออก ไปตกปลาให้ทั่วหัวใจ
ไปเก็บคัน ฮิว
พวกเราคือนักตกปลา We are angler ใจรักในธรรมชาติส
ผม
น้ำและปลาพร้อมใจกันออกไปตกปลาทุกวัน ความสุขนี้มีแค่เรา พระอาทิตย์อัสดงท้องฟ้าสีทองเราเก็บคันเบ็ดกลับบ้านด้วยรอยยิ้มกว้างได้ปลาตัวใหญ่มาทำกับข้าวคืนนั้นฝันดีไม่มีอะไรเทียบพวกเราคือนักตกปลา We are angler ใจรักในธรรมชาติสายน้ำและปลาพร้อมใจกันออกไปตกปลาทุกวัน ความสุขนี้มีแค่เรา พระอาทิตย์อัสดงท้องฟ้าสีทองเราเก็บคันเบ็ดกลับบ้านด้วยรอยยิ้มกว้างได้ปลาตัวใหญ่มาทำกับข้าวคืนนั้นฝันดีไม่มีอะไรเทียบพวกเราคือนักตกปลา We are angler ใจรักในธรรมชาติสายน้ำและปลาพร้อมใจกันออกไปตกปลาทุกวัน ความสุขนี้มีแค่เรา เมื่อวันใหม่มาเราก็ยังคิดถึงช่วงเวลาที่มีกับเพื่อนมันดีจังแสงสีเช้าใหม่ชวนเราอีกครั้ง ออกไปตกปลาด้วยกันเถอะ